ถ้าพูดถึงเรื่องในทางกฎหมายเนี่ย เวลาคือทุกอย่างเลยนะครับ แต่ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้ามีเวลาแค่ สี่สิบแปด ชั่วโมง แค่ สี่สิบแปด ชั่วโมงจริง ๆ ในการชี้ชะตาคดีคดีหนึ่ง มันจะเป็นยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ การแข่งขันกับเวลาที่เรียกว่าเดิมพันสูงมาก ในศาลแขวงของไทย
เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้พวกคดีอาญาที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรมากเนี่ย พอไปถึงศาลแล้ว เอ๊ะมันใช้เวลาเร็วแค่ไหนกันนะ
นี่แหละครับ สี่สิบแปด ตัวเลขนี้คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย สี่สิบแปด ชั่วโมง ที่ชี้เป็นชี้ตายคดีได้เลยนะครับ
โอเคครับ มาดูกันเลย สี่สิบแปด ชั่วโมงชี้ชะตาคดี มาดูกันว่ากรอบเวลานี้มันคืออะไร แล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น
เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นที่นี่ครับศาลแขวง คือศาลแขวงเนี่ยเขาจะดูคดีอาญาที่ไม่หนักมาก โทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือว่าปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท คอนเซปต์หลักของศาลนี้เลยก็คือความเร็วครับ คือทุกอย่างต้องจบให้ไว
และไอ้เจ้าเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยมันเริ่มนับถอยหลังตอนไหน ก็คือเริ่มติ๊กตอกทันทีเลยครับ ตั้งแต่ตอนที่ผู้ต้องหาโดนจับ หรือว่าตอนที่ตำรวจแจ้งข้อหาอย่างเป็นทางการ ซึ่งแน่นอนว่ามันสร้างความกดดันแบบสุดๆ ให้อัยการเลยนะ ที่จะต้องรีบยื่นฟ้องให้ทันเวลา
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ในความโหดของเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ย กฎหมายเขาก็มีข้อยกเว้นให้หายใจหายคอกันบ้าง คือมันจะมีบางช่วงเวลาที่ไม่ถูกนับรวมเข้าไปด้วย อย่างเช่น เวลาที่ใช้เดินทางตามปกติเพื่อพาผู้ต้องหาไปที่โรงพัก หรือเวลาที่ใช้ส่งตัวไปให้อัยการแล้วก็ต่อไปที่ศาล หรือถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบผู้ต้องหาหนีไป ช่วงเวลาที่หนีไปนั้นก็ไม่นับเหมือนกันครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เราลองมาดูเคสจริงกันดีกว่า เป็นคำพิพากษาฎีกาเลยนะ ที่จะให้เห็นเลยว่าไอ้เส้นตาย สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยในชีวิตจริง มันลุ้นระทึกขนาดไหน
อ่ะ มาดูไทม์ไลน์กันครับ เริ่มจากวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม บ่ายโมงสิบนาที ตำรวจจับผู้ต้องหาได้ จากนั้นใช้เวลาเดินทางไปอีก สอง ชั่วโมงครึ่ง กว่าจะไปถึงสถานีตำรวจตอนบ่ายสามสี่สิบ แล้วเวลาผ่านไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม บ่ายโมงห้าสิบห้านาทีอัยการถึงได้ยื่นฟ้องต่อศาล โอ้โห เรียกว่าเฉียดเส้นตาย สี่สิบแปด ชั่วโมงไปแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลย
คำถามคือ แบบนี้ถือว่าทันไหม ยื่นฟ้องเฉียดเส้นตายไปแค่ไม่กี่นาทีแบบนี้ รอดหรือไม่รอด และคำตอบก็คือ ทันครับ รอดไปแบบหวุดหวิดเลยศาลฎีกาบอกว่าทันเวลาพอดีเป๊ะ เพราะอะไร เพราะว่าไอ้เวลาเดินทาง สอง ชั่วโมงครึ่งนั่นแหละเขาไม่นับรวมไงครับ โอ้โห เรียกว่าเวลาเดินทางนี่แหละ ที่ช่วยชีวิตคดีนี้ไว้เลยนะทำให้เห็นเลยว่าทุกนาทีมีค่าจริง ๆ โอเคครับ ทีนี้มาถึงทางแยกสำคัญด่านแรกเลย นั่นก็คือ ผู้ต้องหาจะสารภาพหรือปฏิเสธ
คือมันจะต่างกันมากเลยนะครับ ถ้าผู้ต้องหารับสารภาพปุ๊บ ทุกอย่างจะง่ายขึ้นเยอะเลยอัยการสามารถฟ้องด้วยวาจาได้เลย ไม่ต้องทำสำนวนอะไรยุ่งยาก แต่ถ้าผู้ต้องหาปฏิเสธ โอ้โห ทีนี้นะครับคือการวิ่งแข่งกับเวลาของจริงเลย เพราะตำรวจต้องรีบไปสอบสวน หาพยานหลักฐานทั้งหมด มาทำสำนวนให้เสร็จภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนั่นแหละครับ
แล้วถ้ามันไม่ทันล่ะ ถ้า สี่สิบแปด ชั่วโมงมันไม่พอจริง ๆ ที่จะสอบสวนทุกอย่างให้เรียบร้อยจะทำยังไง ในกรณีนี้กฎหมายก็มีทางออกให้ครับ เรียกว่าการผัดฟ้อง พูดง่ายๆก็คือการขอขยายเวลานั่นเอง แต่ไม่ใช่ว่าจะขอได้เรื่อยๆนะครับ มันมีกฎของมันอยู่ คือจะขอได้ทั้งหมด ห้า ครั้ง ครั้งละไม่เกิน หก วัน ที่น่าสนใจคือการขอขยายเวลาเนี่ยมันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะ สอง ครั้งสุดท้าย อันนี้ไม่ใช่แค่เขียนคำร้องแล้วนะ อัยการต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นจริง ๆ ว่าทำไมถึงต้องขอเวลาเพิ่ม ต้องมีเหตุผลหนักแน่น ถึงขนาดที่ว่าต้องเอาพยานมาเบิกความให้ศาลดูเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นถ้าบวกลบดูแล้วเนี่ย เวลาเต็มที่ที่สุด maximum เลยนะครับ คือ สามสิบ วัน ไม่มีมากกว่านี้แล้ว
แล้วถ้าถ้าเกิดพลาดอีก คือขนาด สามสิบ วันที่ขยายมาจนสุดแล้ว ยังยื่นฟ้องไม่ทันอีก จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ทีนี้เรื่องใหญ่เนี่ยนะครับ เพราะถ้าพลาดเส้นตาย สามสิบ วันไปแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องผิดพลาดทางธุรการธรรมดาธรรมดา คดีนั้นจะฟ้องไม่ได้เลยนะครับ จบเลย เว้นแต่จะไปขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษจากผู้บังคับบัญชาที่ตำแหน่งสูงขึ้นไปอีก ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย
แล้วเหตุผลที่ต้องไปถึงขั้นนั้นมีอะไรบ้าง ก็มีได้หลายอย่างเลยครับ ตั้งแต่เหตุผลที่ฟังดูง่าย ๆ อย่าง พนักงานสอบสวนลืมไปขอผัดฟ้อง อันนี้เรียกว่าขาดผัดฟ้อง ไปจนถึงเคสที่มันซับซ้อนกว่านั้น อย่างเช่น ผู้ต้องหาเป็นบริษัท เป็นนิติบุคคล หรือว่าตัวผู้ต้องหาเองก็ติดคุกอยู่ในคดีอื่นอยู่แล้วอะไรแบบนี้ครับ
เอาล่ะครับ พอฝ่าฟันเรื่องเวลามาได้ทั้งหมดแล้ว ก่อนที่จะยื่นฟ้องจริง ๆ มันยังมีอีกด่านสุดท้ายที่สำคัญมาก นั่นก็คือการ checklist คำขอท้ายฟ้องครับ
คือมันไม่ใช่แค่การฟ้องว่าทำผิดอะไรนะครับอัยการต้อง list คำขอต่างๆ ให้ครบถ้วน เพื่อให้ศาลพิจารณาไปทีเดียวเลย เช่น ขอให้ศาลสั่งริบของกลางในคดี หรือถ้าเป็นคดีเมาแล้วขับ ก็ต้องขอให้ศาลสั่งพักใบขับขี่ หรือถ้าจำเลยเคยมีคดีเก่าติดตัว ก็อาจจะขอให้นับโทษต่อ หรือขอให้ชดใช้ค่าเสียหายให้ผู้เสียหายอะไรพวกนี้ต้องใส่ไปให้หมดครับ
จะเห็นได้ว่าหัวใจของระบบนี้ทั้งหมดเลยเนี่ย มันคือการหาจุดสมดุลนะครับ ระหว่างความเร็วที่ต้องการให้คดีจบไว กับความแม่นยำเป๊ะๆตามกฎหมายที่ห้ามพลาดแม้แต่จุดเดียว
สุดท้ายนี้มันก็มีคำถามน่าคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ไอ้ระบบแข่งกับเวลาแบบสุดๆ อย่างนี้เนี่ย มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วจริง ๆ หรือสำหรับการจัดการคดีเล็ก ๆ น้อยๆ หรือว่าความกดดันที่ต้องเร่งรีบให้ทันเวลา อาจจะทำให้ความยุติธรรมในบางแง่มุม ถูกมองข้ามไปโดยไม่ได้ตั้งใจ